สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้า แฟมิลี่ ค่ะ ตอนนี้ป้ากับลุงอยู่อยู่ที่อุทยานราชภักดิ์นะคะ ที่หัวหินนะคะ ตอนนี้เราก็ยังกำลังจะขึ้นรถไปชมอุทยานนะคะ
มาด้วยกันใช่ไหม
มามาด้วยกันสองคนค่ะ รับ รับผู้โดยสาร รับผู้โดยสาร
จะได้ไปด้วยกันครับ
รถถอยมารับผู้โดยสาร
รอยนะครับเหมาะสำหรับการนอนนะครับ อยากนอนนะครับเดี๋ยวทำงานก่อนครับ ปกติก็จะแดดร้อนเปรี้ยงนะครับ
อืมแสดงว่าวันนี้เราโชคดี
วันนี้อากาศดีมาก โชคดีอากาศดีครับอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดนะครับทุกฤดู
เนาะ ใช่ใช่อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดเลย
ผิวไหม้หมดแล้วฮะ
อ๋อ <chuckles>
อุทยานราชภัฏนะครับอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างโดยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับเรามีเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่ไร่นะครับ
เข้ามา
จะประดิษฐานมหาราชทั้งหมด เจ็ด พระองค์ครับจาก สี่ ยุค สี่ สมัยนะครับสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตามลำดับนะครับสี่อาณาจักรนี้รวมกันนะครับเรามีพระมหากษัตริย์มากถึง ห้าสิบสาม พระองค์ครับแต่มีมหาราชแค่เพียงแปดพระองค์เท่านั้นนะครับมหาราชพระองค์ที่แปดครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านดำริให้จัดสร้างที่นี่นะครับ ก็จะไม่มีในหลวงรัชเก้าครับอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งกรุงเทพนะครับจะอยู่ในห้วงปลายปีถึงต้นปีหน้านะครับจะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับอ่านี่จะเปิดหมดรวบรัดนะครับผมว่าเหลืออ่าต้องกลัวนักท่องเที่ยวรอนานครับเผื่อฝนตกนะครับผมพระองค์แรกจากซ้ายมือสุดเลยครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงสร้างเมืองเรืองอารามสร้างอักษรปรากฏดูงดงามทั่วเขตคามต่างศรัทธาสาธุการพระองค์ที่สองครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้องอาจเกรียงไกรเกินไขขานกอบกู้ชาติกลับเป็นไทยในก่อนการสร้างตำนานยุทธหัตถีศรีชาติไทยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างชาติตามแนวทางอย่างยิ่งใหญ่เปิดการทูตการค้าพาก้าวไกลสร้างหลักชัยเปิดบ้านสานสัมพันธ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้ชาติสร้างพาราประชาสรรค์ส สถาปนากรุงธนบุรีศรีประจันเป็นของขวัญเมืองหลวงปวงประชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เก่งองอาจยอดทหารผู้ชาญกล้าสร้างกรุงเทพยิ่งใหญ่ในพารา จิตศรัทธาพุทธศาสตร์ฉลาดธรรม พระองค์ที่หกนะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครับนี่คือพระนามเดิมนะครับ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านได้รับสมญานามมหาราชครับ และปัจจุบันนี้ครับทรงมีพระนามใหม่ว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงรู้ทั่วเป็นปราชญ์ฉลาดล้ำดาราศาสตร์รู้แจ้งแสดงนำแถลงคำทายทักประจักษ์จริง และพระองค์สุดท้ายครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยมหาราช ทรงเลิกทาสสร้างสุขคืนทุกสิ่งสร้างประเทศทั่วเขตคามตามอ้างอิงมิเคยทิ้งเครือราชชนชาติไทยนะครับผมอันนี้เปิดบทร่วมนั้นนะครับผมทั้งรายพระนามแล้วก็พระราชกรณียกิจนะครับผมรวมอยู่ในบทเดียวกันเลยนะครับที่เห็นหลังเต็นท์หลังคาสีขาวครับจะมีพวงมาลัยดอกไม้ครับสามารถเข้าไปรับแล้วก็ถวายสักการะได้นะครับอยากร่วมดูแลบำรุงอุทยานแล้วแต่จิตศรัทธานะครับหนึ่งบาทสองบาทสามารถทำได้เลยนะครับที่กล่องตามตู้บริจาคตามจุดต่างๆครับหลังจากนั้นถ่ายภาพตามมุมต่างๆได้ตามอัธยาศัยนะฮะไม่มีกำหนดเวลาครับพร้อมรอบไหนมานั่งรอรถที่เต็นท์นะครับเดี๋ยวเรามีรถหมุนเวียนรับอยู่ตลอดนะครับห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับรถจะหมุนเวียนมาครับยังไม่อยากกลับรอบนี้รอรอบต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมกลับได้ทุกคันนะครับผม